สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการ Fabric Guru นะครับกับนายห้างสุกิจนะครับใน อี พี นี้นะครับจะเอารายการผ้าที่เพื่อนๆทุกๆท่านในประเทศไทยนะครับไม่มีใครไม่รู้จักรวมถึงนะครับเพื่อนๆที่อยู่กันทั่วโลกเลยนะครับรู้จักรายการผ้าชนิดนี้แน่นอนอยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเป็นผ้าอะไรนะครับผ้ารายการนั้นก็คือผ้าไหมไทยนั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับสินค้ารายการผ้าไหมไทยกันนะครับ สินค้ารายการผ้าไหมไทยแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสามารถ pre-order เข้ามาได้นะครับตัวรายการผ้าไหมไทยที่เป็นไหมเทียมนะครับที่คุณลูกค้าเห็นอยู่นะครับทำจากเส้นด้าย Polyester หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไหมเทียมตัวนี้นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ ห้าสิบแปดถึงหกสิบ นิ้วนะครับหนึ่งม้วนนะครับมีประมาณ หกสิบ ไม่เกิน แปดสิบ หลานะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบ กรัมนะครับตัวรายการผ้าไหมไทยและไหมเทียมนะครับสามารถใช้ทำชุดจิรดาได้นะครับก็สามารถใช้ทำชุดซิ่นนะครับหรือผ้าถุงนั่นเองนะครับก็ยังใช้ประดับตกแต่งทำปกต่างๆได้ด้วยนะครับรายการผ้าไหมไทยนะครับมีทั้งพิมพ์ลายแล้วก็ผ้าพื้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าสีผ้าพื้นนะครับมีสีอะไรให้เลือกบ้างนะครับนี่คือสีสินค้าแคตตาล็อกสีผ้าของผ้าไหมไทยนะครับคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อได้ถึงหนึ่งร้อยสีเลยนะครับมีตั้งแต่สีอ่อนสีเข้มสีพาสเทลนะครับสีสะท้อนแสงคุณลูกค้าสามารถเลือกซื้อในราคาแบ่งขายหรือในราคายกม้วนก็ได้นะครับสามารถติดต่อทางร้านผ้าในห้างสุกิจและในห้างอรุณผ่าน Facebook นะครับหรือจะติดต่อทาง add ไลน์นะครับ Line Official เขานะครับ แอท Khurana เข้ามาได้นะครับอย่าลืมนะครับชอบสีไหนนะครับให้ทักเข้ามาได้เลยนะครับทุกเรื่องผ้าให้ปรึกษาเราครับสำหรับวันนี้ไปก่อนนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ